เริ่มจะ ตกเปล่านี่ไม่ตกอ่ะ นี่คือไม่ ค่อยตกว่าคือตกไม่ตก นี่ใคร มาแล้วสองแดงขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้พี่ส้มขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ส้มนะครับ สวัสดีพี่กุ้งสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทิติมา ใครรักน้องออนฝากตรงด้วยจ้า ขอบคุณอีกสองแดงขอบคุณครับ สี่แดงแล้ว สี่แดงแล้วครับ ได้ครับมาถ่ายรูปได้ด้วยนะถ้าเกิดใครเจอ ฝนตกไหมขอบคุณพี่อัมภัยพงศ์ ปล่อยๆครับไม่ปล่อยๆคึมๆยังไม่ตก ขอบคุณสองแดงด้วยนะครับจากพี่อัมภัยพงศ์ตอนนี้เป็นสี่แดงแล้วครับ จะตกละวันนั้นเออไม่ตกไม่ได้เจอ วันนี้ลพบุรีไหมครับใช่ครับวันนี้ลพบุรีครับกทมตกแล้ว ช่วยกันจ้ะแม่ขอบคุณมากครับ ถึงงานแล้วเหรอยัง รีบพักอยู่ ไม่ไหวแล้วมัน ไม่ได้ละ ทุกคน เดี๋ยวผมลงก่อนนะครับเพราะว่าผมปวด